หวานมาก หนูนา-จูเนียร์ โพสต์ภาพรักครบรอบ 7 ปีที่คบกัน เผลอแป๊บเดียวเข้าสู่ปีที่ 7 กับการศึกษาดูใจกันแล้วสำหรับคู่รักสุดหวานอย่างสาวหนูนา หนึ่งธิดา และหนุ่มจูเนียร์ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอยู่ตลอด ไม่ว่าจะควงกันไปเที่ยวพักผ่อน หรือแม้แต่หากิจกรรมต่างๆทำด้วยกัน ล่าสุดก็ทำเอาคนโสดอิจฉากันตาร้อนมากๆจ้า พอทั้งคู่ต่างพากันพร้อมใจโพสต์ภาพ พร้อมกับข้อความหวานๆลงในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยสาวหนูนาได้เขียนว่า แฮปปี้ครบรอบ 7 ปี อยู่ด้วยกันมาได้ไงแบบไม่ตีกันตายก่อน รักกันเก่ง ตีกันก็เก่ง งอนกันเก่งยิ่งกว่า แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันนะ ทำตัวให้มันดีๆหน่อยนะ เดี๋ยวไม่รักนะ #จูเนียร์ ส่วนทางด้านจูเนียร์ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความหวานๆลงในอินสตาแกรมเช่นเดียวกันว่า แฮปปี้วันครบรอบ รักบ้างงอนบ้างเป็นปกติ เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อน รักนะ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาแซวกันถล่มทลายเลยค่ะ